คลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 คู่นะครับ Saucony Endophin Speed รุ่นที่ 4 แล้วก็ถัดมานะครับ ขวัญใจวัยรุ่นเลย วัยรุ่นวัยเรา adidas Adizero Boston 12 ครับ จะเป็นยังไงบ้างมาไล่สเปคกันก่อนนะครับ adidas Boston 12 นะครับเพื่อนๆครับรองเท้าตัวซ้อมที่ครบเครื่องซ้อมได้หลากหลาย จับคู่กับคู่แข่งอย่าง Adios Pro 3 นะครับ Boston 12 เนี่ยน้ำหนักคู่นี้ 10 US อยู่ที่ 270 กรัมนะครับ ส้นเท้าสูง 38 หน้าเท้าสูง 31 drop อยู่ที่ 7 ราคา 5,800 บาทดีโฟม ชั้นโฟมเป็น Lightstrike Pro ชั้นบนตรงนี้นะฮะ ชั้นล่างเป็น Lightstrike 2.0 ด้านในมี Energy Rod 2.0 ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นรองเท้าคู่ซ้อมที่พร้อมจบได้เลย อ่ะ อีกข้างหนึ่งหยิบขึ้นมาหน่อยซิ Endorphin Speed รุ่นที่ 4 นะครับ คู่นี้ครับ Endorphin Speed รุ่นที่ 4 นะครับ โฟมเป็น Power Run PB ทั้งแผ่นนะ ไม่ได้เป็น 2 ชั้นเหมือน Boston 12 ไม่ใช่ แต่นี่มาทั้งแผ่นนะครับ และมีแผ่น nylon plate อยู่ข้างใน wing nylon plate นะครับ จาก Saucony ตรงนี้ Speedlow เทคโนโลยียังมีอยู่นะครับ เติมความลื่นไหลให้กับรองเท้าเวลาที่เราวิ่งจังหวะที่เราก้าวนะครับมีอะไรอีกบ้าง Power Run PB โอเค หน้าผ้าเป็น mesh แบบนี้นะครับ ขอดูเอาโซนิดนึงซิเป็นยังไงเอาโซสองข้างเลย ขอสองข้างเลย Continental มีแบรนด์ด้วยนะ Continental แต่ Saucony ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นแบรนด์ไหนน้ำหนักของ Saucony นะครับ Endorphin Speed รุ่นที่ 4 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 253 กรัมในขนาด 10 US ต่างกันประมาณ 17 กรัม คู่นี้ 270 270 253 นะครับ ต่างกัน drop คู่นี้อยู่ที่ 36 36 28 drop 8 38 37 drop 7 31 drop 7 drop 8 กับ drop 7 นะครับ ราคาขาย 5,800 บาท ตอนนี้ออกมาสักพักแล้ว มันเริ่มมีส่วนลดเยอะแล้ว แต่คู่นี้ 6,290 แต่ก็มีส่วนลดเหมือนกันนะก็ต่างกันประมาณสัก 490 บาทนะครับ เป็นความแตกต่างระหว่าง 2 คู่นี้ Endorphin Speed รุ่นที่ 4 แล้วก็ Boston 12 นะ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของผมหลังจากที่ทดลองใส่คู่นี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างไปมาครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับเท้าขวาผมใส่ Boston 12 นะครับ เท้าซ้ายผมใส่ Endorphin Speed รุ่นที่ 4 นะครับ เทียบความต่างระหว่าง 2 คู่นี้หน่อย ผมเป็นคนเท้าปกตินะครับ ใส่ 10 US ทั้ง 2 คู่นี้ใส่ตรงไซส์เท่ากัน 10 US เหมือนกันนะครับ ความกว้างของหน้าเท้าเป็นอย่างไรบ้างทั้งคู่ขยับนิ้วเท้าได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่มีปัญหาในการขยับนิ้วเท้าเลย ทั้ง 2 คู่โอเคทำได้ดีนะครับ กลางเท้าบริเวณอุ้งเท้า รู้สึกดันนิดหน่อยสำหรับ Boston 12 นะครับ มีความรู้สึกดันขึ้นมาอุ้งเท้าขึ้นมาเล็กน้อย เหมือนยืนได้เต็มน้อยกว่า Endorphin Speed รุ่นที่ 4 อันนี้ที่ผมรู้สึกนะครับ เท้าซ้ายกับเท้าขวา Boston 12 จะรู้สึกบริเวณดันอุ้งเท้าขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถัดมา การสวมใส่ทุกอย่างกระชับดีหมด วิ่งแล้วติดเท้าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ลงตัวส่วนของโฟมบ้าง โฟม Power Run PB จาก Endorphin Speed 4 ให้ความนุ่มแน่นนะครับ ไม่ค่อยกระด้างนะครับ ตอบสนองได้ดี แต่ถ้าเทียบกันแล้วกับ Boston 12 เมื่ออยู่ในชุดโฟม Light Strike Pro กับ Light Strike 2.0 บวกกับ Energy Rod ที่เป็นคาร์บอน Energy Rod นะครับ ตอบสนองดีกว่า ผมมีความรู้สึกว่ามัน firm กว่านิดหน่อยแล้วมันก็ตอบสนองได้ดีกว่าเดิมด้วย ดีขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากได้รองเท้าที่ตอบสนองดีนะครับ แม้จะมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเล็กน้อยประมาณ 17 กรัม ในขณะที่เท่ากัน Boston 12 น่าจะเป็นคำตอบนะครับ ความนุ่มก็แน่นอนถ้าตอบสนองดีความนุ่มก็จะน้อยกว่านะ แต่ความนุ่มก็ จริงๆ ก็ใกล้ๆกันมากนะ แต่ให้Speed 4นุ่มกว่านิดนึงนะครับ แต่ตอบสนองนี่แบบยอมเลย ชัดเจน อาจจะเพราะว่าตัว Light Strike 2.0 ของมันก็ได้ ที่มันยังมีความ firm มากกว่านะเพราะว่า Endorphin Speed 4 ใช้ Power Run PB ทั้งเต็มแผ่นทั้งผืนนะครับ แต่ของ Boston 12 เนี่ยมีโฟมตัวท็อปแล้วก็มีโฟมตัวรองอยู่ข้างล่างโอเค นี่ก็เป็นความเห็นของผมนะครับสำหรับ 2 คู่นี้ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าเลือกคู่ไหน ใครชอบ Boston 12 คอมเมนต์บอกมานะครับ ส่วนใครชอบ Endorphin Speed 4 คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกัน ราคาที่แตกต่างกันนะครับ มีผลต่อการตัดสินใจของเพื่อนๆไหม คอมเมนต์บอกกันมา ลาไปก่อน บ๊ายบาย